มากันเลย วางแนวแบบนี้นะ วางแนวแบบนี้ เราจะไปอย่างช้าๆ ชัดๆ นะทุกคน หมุนออก นับไปนะ 1 2 หมุนเข้านะ แล้วก็นี่ 1 นับไปอีก 1 2 1 2 เหมือนกัน หมุนตัวที่2 หมุนอย่างนี้ จับตัวสีขาวหักมาที่เรา นี่ ดูก่อนนะ นี่ และต่อไปก็ นี่ตัวสีขาวตัวนี้นะ นับไป3นะ 1 2 3 นับไป3หักออก ตัวที่3นะ ตัวที่3ตัวสีขาวตัวนี้นะ หักออก และ ก็หมุนมาแบบนี้ หมุนให้มันบรรจบกัน ชึบ แบบนี้ ให้มันได้แบบนี้นะ ถ้าใครไม่ได้แบบนี้แสดงว่าทำผิดนะ ค่อยๆย้อนกลับไปดูและแก้ใหม่นะทุกคน และนี่ก็หันมาแบบนี้นะ ให้มันแนวเดียวกันแบบนี้ แล้วก็ ยังไงวะ หมุน เอาใหม่หมุนแบบนี้ เห็นไหม ดูก่อนนะ ดูก่อน แล้วก็จับตัวสีขาวหักขึ้น หักมาหาเรานั่นแหละ นี่ กึกเดียวพอ กึกเดียวพอนะ นี่กึกเดียวพอ นี่ ได้แล้ว และ ก็จับตัวสีขาว ตัวนี้นับเป็น3นะ 1 2 3 นับเป็น3 ตัวที่3 ตัวสีขาวตัวนี้หักมาหา หักมาหาเรา แล้วก็ หมุน หมุนให้มาบรรจบกันตรงนี้นะ ตึ๊บ เห็นไหม มันจะได้พอดี มันจะได้พอดีเลยทุกคน นี่ ดูก่อน ดูก่อน นี่แบบนี้นะ แล้วเราก็ หมุน หมุนตัวนี้มา หมุนมาหาเรา ตึ๊บ นี่ ดูก่อน ดูก่อน อันนี้คือครึ่งวงกลมนะทุกคน ใครทำมาถึงจุดนี้ ก็ถือว่าเก่งมากนะ ถือว่าเก่งแล้วนะ ใครทำมาถึงจุดนี้ก็ถือว่าเก่งนะทุกคน นี่ ทำต่อ นี่ แล้วเราก็จับตัวสีขาวตัวนี้ ตึ๊บ วะ เดี๋ยวกล้องไม่เห็น แล้วก็หักมาแบบนี้เลย กึกเดียวพอ กึกเดียวพอ แล้วก็หันมาด้านนี้ ถ้าหันไปด้านนี้มันจะมองไม่เห็นนะ
มานั่งก่อนพ่อเก็บเอง มึงมาเยอะหิวอีก
โอ้ยเหลือ แล้วก็จับตัวสีขาวตัวนี้หักมาหาเราแบบนี้ อ่ะ เอาใหม่ แล้วก็หมุน ตึ๊บ แบบนี้ นี่มันจะได้แบบนี้แล้ว และเราก็หักตัวนี้ตัวที่ยื่นๆออกมาอย่างเงี้ยหักมาหาเราแบบนี้ นี่นะให้มันเอียงแบบนี้ ให้มันเอียงแบบนี้นะ บางคนอ่ะทำแล้วมันตรงแบบนี้คือผิดนะ ทำแล้วมันตรงทำแล้วมันตรงแบบนี้ ผิดนะ นี่มันต้องวาง เดี๋ยวเราวางให้ดู นี่วางแล้วด้านข้างมันจะเอียงแบบนี้นะ วางแล้วด้านข้างมันจะเอียงแบบนี้ ทำต่อทำต่อ ทีนี้เราก็ใกล้เป็นวงกลมแล้วนะ เหลือแค่เติมตรงนี้ เติมตรงนี้นะ เติมตรงนี้ให้มันเต็ม ก็หักด้านมาแบบนี้ หักมา แล้วก็นับไป3 1 2 3ตัวที่3หักออก หักหลบอย่างนี้ แล้วก็หมุนมา นี่หมุนมาได้ละ เดี๋ยวเอาใหม่เผื่อบางคนไม่เห็น นี่หมุนมาแบบนี้ นี่ได้แล้วใกล้จะเป็นวงกลมแล้ว เหลือแค่เติมนะ และ นี่ก็ เห็นตัวนี้ไหม ตัวสีขาวตัวนี้ หักออก แต่ว่าถ้าเป็นช่องอื่นอ่ะ มันจะหักหลบแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าช่องเราอ่ะหักออกอย่างนี้ แล้วก็ยก หมุนมา นี่ยกแบบนี้ นี่ก็จะบรรจบพอดีเลยเห็นไหม เห็นไหมพอดีเลย และนี่เหลือสองอันนี้นะ ตัวนี้ให้หักออก หักออก หักมาหาเรา นี้ แล้วเราก็หมุนไปบรรจบนี้ แล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม นี่ เราก็หมุนให้มันไปบรรจบเลย แค่นี้ไงอะ เสร็จแล้ว ง่ายมาก คนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะ ที่ยังไม่เข้าใจ หรือว่าเราสอนอะไรไม่เข้าใจตรงไหน ก็ขออภัยด้วยนะคะ ฮะ โอเค